ตำนานเทพแห่งอียิปต์ เทพรา เทพรา หรือเร หรืออาเมน-รา หรืออามอน-รา คือเทพแห่งดวงอาทิตย์ ในตำนานเทพเจ้าแห่งไอยคุปต์ของอียิปต์ โบราณสัญลักษณ์ของเทพรา คือวงกลมหนุนอยู่บนเรือ แต่ส่วนมากมักเป็นมนุษย์ พระเศียรหรือนกเหยี่ยว เชื่อว่าถือกำเนิดมาจากแม่น้ำแห่งเทพนุน กายล้อมรอบด้วยกลีบดอกบัว ทุกวันเมื่อเข้าสู่ราตรีกาล เทพราจะกลับมาบรรทมในบอกดอกบัวนี้ สัญลักษณ์ของพระองค์เป็นนกศักดิ์สิทธิ์เรียกว่านกเบนู เกาะที่ยอดพีระมิดถือเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงอาทิตย์ เทพราเป็นดังบิดาแห่งมวลมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ทรงสร้างเทพชู เทพแห่งลม เทพีเตปนุษ เทวีแห่งสายฝน เทพเกรฟ เทพแห่งปฐพี เทพีนัท เทวีแห่งท้องฟ้า และเทพฮาปี เทพแห่งแม่น้ำนิลนาม เทพรามีหลายพระนามด้วยกันคือ ในตอนเช้ามักถูกเรียกว่า เมปรี หรือเมเปรา เรียกว่าราในตอนกลางวัน และตุมหรืออาตุมในตอนเย็น เทพราจะเสด็จออกจากเมืองเฮลีโอโปลิสพร้อมกับเหล่าเทพเจ้า โดยใช้เรือสุริยันเป็นยานพาหนะ เพื่อตรวจเยี่ยมราษฎรในแคว้นทั้ง สิบสอง แคว้น ทำให้เกิดแสงอาทิตย์ตลอด สิบสอง ชั่วโมงในหนึ่งวัน และในเวลากลางคืน พระองค์จะท่องไปในแดน มดภพ ตูอันจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก และมีตำนานเกี่ยวกับพระเทพราอีกมากมาย แต่ก่อนเทพราจะมีเฉพาะฟาโรห์เท่านั้นที่สักการะได้ เทพเทพเจ้ารา หรือดวงอาทิตย์สุริยะเทพ เป็นเทพสูงสุดหรือสุริยะเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งเฮลิโอโปลิส นครสิริยะ ความหมายของคำว่ารา ก็คือผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และเป็นคำแรกที่ถูกนำมาใช้คู่กับคำว่าซัน ซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์ ภายหลังจึงได้กลายมาเป็นพระนามของเทพเจ้า เทพเจ้าราถูกเปรียบเปยไปในหลายทิศทาง ทำให้มีสัญลักษณ์และพระนามเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น บางคนกล่าวว่า รา ฮารักเต เป็นเทพเจ้าที่มีศีรษะเป็นหัวเหยี่ยว และสวมมงกุฎที่เป็นแผ่นวงกลมรูปดวงอาทิตย์ อีกทั้งยังปกคลุมด้วยงูเห่าบนศีรษะที่กำลังแผ่แม่เบี้ย ส่วนฮารักเต มีความหมายว่าเทพฮอรัสแห่งขอบฟ้ากว้างไกล หรือหมายถึงต้นกำเนิดของพระอาทิตย์นั่นเอง นอกจากนี้เทพเจ้าราฮารักเตยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นสุริยะเทพแห่งเฮลิโอโปลิส ซึ่งชาวไอยคุปต์ยกย่องนับถือตลอดมา เทพเจ้าราได้รับยกย่องว่าเป็นพระบิดาและราชาแห่งเทพยดาทั้งหลาย อีกทั้งยังเชื่อกันว่าพระเสโทและน้ำพระเนตรของพระองค์เป็นจุดก่อกำเนิดให้เกิดมาเป็นมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ความเชื่อตามตำนานเล่าขานเอาไว้ว่าเทพเจ้าราทรงเป็นผู้ปกครองโลกที่พระองค์ทรงเนรมิตขึ้นมาเอง ภายหลังพระองค์ได้ทรงแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อไปทำหน้าที่เป็นฟาโรห์พระองค์แรกและดูแลปกครองอาณาจักรไอยคุปต์จนเติบโตและเจริญรุ่งเรืองสืบมา เวลาผ่านไปเมื่อพระเจ้าพระองค์ทรงชราภาพและไม่แข็งแรงดังเดิมทำให้มีประชาชนบางกลุ่มคิดคดทรยศต่อพระองค์ทำให้พระองค์ตัดสินใจใช้ตาไฟเพื่อลงโทษและทำลายชีวิตกลุ่มประชาชนดังกล่าวให้มอดไหม้ อย่างไรก็ตามได้มีบุคคลอื่นๆเสนอความคิดว่าแม้การกระทำของพระองค์จะสามารถปราบคนชั่วได้แต่ก็อาจจะมีผลทำให้บุคคลผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเดือดร้อนตามไปด้วยได้ ดังนั้นพระองค์จึงทรงเนรมิตเทวีฮาเอ ซึ่งเป็นร่างสิงโตเพศเมียตัวใหญ่และมีนิสัยดุร้ายให้ออกไปตามล่ากลุ่มมนุษย์ผู้กระทำผิดเหล่านั้น สิงโตตัวนี้ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่และได้ฉีกเนื้อมนุษย์ผู้กระทำผิดพร้อมทั้งดื่มเลือดเป็นอาหารจนในที่สุดการกระทำของสิงโตที่ลุกลามไปเป็นการล่าเหยื่อมนุษย์บริสุทธิ์อย่างเมามัน เมื่อเทพเจ้าราทราบเรื่องพระองค์ก็ทรงเศร้าพระทัยเป็นอย่างมากกับการกระทำที่พระองค์ทำผิดไป พระองค์พร้อมด้วยเหล่าเทพยดาจึงทรงเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์และได้กลายเป็นดวงดาวต่างๆประดับท้องฟ้า ด้วยเหตุนี้จึงเป็นต้นกำเนิดจุดกำเนิดให้สวรรค์กับโลกแยกออกจากกัน ยังมีตำนานเล่าต่ออีกว่าดวงอาทิตย์หรือเทพเจ้าราจะเดินทางจากตะวันออกไปยังตะวันตกซึ่งพาดผ่านขอบฟ้าในทุกๆวันโดยมีพาหนะเป็นเรือแมนเจ็ต เทพเจ้าราจะเดินทางพร้อมด้วยเหล่าเทพเจ้าอื่นๆที่จะคอยทำหน้าที่ปกป้องและทำลายศัตรูที่เข้ามาขัดขวางการข้ามขอบฟ้าในทุกวันโดยมีพญางูยักษ์เอเปปซึ่งอาศัยอยู่ในวังน้ำลึกของแม่น้ำไนล์เป็นหัวหน้ากลุ่มศัตรูของเทพเจ้ารา เทพเจ้ารานั้นสามารถเปลี่ยนร่างไปมาได้ โดยหากเทพเจ้าราทรงเกิดขึ้นตอนเช้าจะมีลักษณะเป็นเด็ก ตอนกลางวันจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ ส่วนตอนเย็นจะมีลักษณะเป็นคนชรา และจะต้องตายในคืนนั้น ซึ่งเรื่องเหล่านี้เกี่ยวพันกันกับตำนานของเทพเจ้าราในขณะที่ทรงปกครองโลก ตำรากล่าวไว้ว่า เมื่อใดที่เทพเจ้าราเสด็จเดินทางโดยเรือในยามรัตติกาล พระองค์ก็จะจำแลงกายโดยเปลี่ยนศีรษะเป็นรูปหัวแกะและประสงค์ พระองค์ก็จะทรงมีพระนามอีกชื่อหนึ่งว่า อัฟรา หรือ อัฟ ซึ่งแปลว่าซากศพของคนตาย พระองค์ทรงเดินทางตลอดเวลายาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ในช่วงเวลาแห่งความมืด โดยเรือที่ทรงประทับคือ เมเซตเคต หรือเรือยามราตรี หากกล่าวถึงความเชื่อของชาวไอยคุปต์แล้ว พวกเขาจะเห็นตรงกันว่า เมื่อฟาโรห์และมนุษย์ตายไปแล้ว วิญญาณของพวกเขาจะไปอยู่ในรูปของดวงดาว ซึ่งจะมีหน้าที่ในการรับใช้ หรือเป็นลูกเรือสุริยะ ดวงดาวทั้งหลายนี้ไม่ได้หายไปในช่วงเวลากลางวัน แต่จะไม่สามารถมองเห็นได้ แม้ว่าพวกมันจะอยู่ที่เดิม ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากแสงของพระอาทิตย์ที่สาดส่องมาบดบังเหล่าดวงดาวไว้นั่นเอง ทั่วทั้งอาณาจักรไอยคุปต์ต่างพากันสรรเสริญและเคารพบูชาเทพเจ้ารากันทั้งสิ้น เพราะพระองค์ถือเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาล รวมไปถึงหมู่มวลเทพยดาทั้งหลาย ในสมัยยุคอาณาจักรเดิมที่มีบรรดาฟาโรห์ปกครองอาณาจักรไอยคุปต์ กษัตริย์เหล่านี้มักจะอ้างตนว่าเป็นโอรสของเทพเจ้าราเสมอ และมักจะสวมเครื่องรางรูปพระเนตร ซึ่งหมายถึงอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์และสูงสุด อันแสดงถึงสัญลักษณ์ของเทพเจ้าราเอาไว้ด้วย